หัวหน้าคะ โจพร้อมแล้วค่ะ สั่งงานมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวพี่พาไปที่ออฟฟิศนะครับ แล้วค่อยคุยเรื่องงาน อ้าว ที่นี่ไม่ได้เป็นออฟฟิศด้วยเหรอคะ ไม่ใช่ครับ ถึงแล้วล่ะครับ ที่นี่ล่ะครับ โอ้โห ใหญ่จัง เข้าไปข้างในกันเถอะครับ ข้างในก็กว้างมากๆเลยนะคะ หัวหน้าทำงานคนเดียวเหรอเนี่ย เดี๋ยวโจนั่งตรงนั้นนะครับ แล้วพี่จะเอาเอกสารมาค่อยๆสอนให้ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูพวกเครื่องมือต่างๆก่อนดีกว่าครับ เครื่องนี้โจเคยเห็นไหมครับ ที่มหาลัยมีค่ะ เครื่องนี้ดีมากๆเลยครับ ใช้วิเคราะห์คุณภาพดินคุณภาพน้ำหรือแร่ธาตุต่างๆได้ พี่จะใช้ตรวจสารปนเปื้อนที่เอามาจากโรงงานในย่านนี้นะครับ ไปดูข้างบนกันต่อเลยครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องวัดสภาพอากาศครับ วัดค่าฝุ่น ค่าสารพิษต่างๆบนอากาศได้ พี่จะต้องมาเก็บข้อมูลจากเครื่องนี้ทุกวัน ไว้เดี๋ยวพี่สอนโจใช้นะครับ ได้เลยค่ะ งานวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรมาก โจก็ค่อยๆศึกษาเอกสารที่พี่ให้ดูบนโต๊ะนั่นไปก่อนละกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะพาไปตรวจโรงงานครับ โอ้โห ได้ไปตรวจโรงงานเลยเหรอคะ ดีใจจัง ก็จังหวะถึงรอบการตรวจพอดีนะครับ โจพร้อมแล้วนะครับ พร้อมมากเลยค่ะหัวหน้า งั้นไปกันเถอะครับ ถึงแล้วครับโรงงานแรก โรงงานนี้เป็นโรงงานผลิตแป้งครับ โอ้โห สะอาดจังเลยค่ะ ใช่ครับ แล้วบ่อบำบัดน้ำเสียเขาอยู่ตรงไหนล่ะคะหัวหน้า เดินไปที่หลังรถบรรทุกนั่นก็เจอแล้วครับ งั้นไปกันเลยไหมคะ ได้เลยครับ โอ้โห น้ำใสมาก ใช่ครับ ที่เนี่ยระบบเขาดีมากๆเลย โรงงานเนี้ยได้รางวัลชนะเลิศในเรื่องสิ่งแวดล้อมทุกปีครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร งั้นเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันเลยครับ ได้ค่ะหัวหน้า โรงงานนี้เป็นโรงงานผลิตอาหารกระป๋องครับ โอ้โห ใหญ่จังเลยค่ะ บ่อบำบัดน้ำเสียเขาอยู่ข้างหลังนะครับ ไปดูกัน โอ้โห บ่อบำบัดน้ำเสียเขาใหญ่จังเลยค่ะ แต่น้ำสีไม่สวยเลยนะคะ แถมมีกลิ่นด้วย งั้นเดี๋ยวพี่จะเข้าไปหาคุณมาเรียเจ้าของโรงงานนะครับ โจตามไปได้เลยจะได้ไปเก็บข้อมูลกัน ได้ค่ะหัวหน้า สวัสดีครับคุณมาเรีย สวัสดีค่ะหัวหน้าซันจิ แหมมาตรวจโรงงานไม่บอกล่วงหน้ากันเลยนะคะ จะได้คอยเตรียมรับรอง ไม่เป็นไรครับ ปกติผมไปตรวจที่ไหนก็ไม่บอกล่วงหน้าอยู่แล้ว ก็อย่างน้อยจะได้บอกลูกแพรรี่ให้อยู่รอหัวหน้าซันจิไงคะ นี่แกออกไปข้างนอกแล้ว เออ ไม่เป็นไรครับ เอ๊ะ คุณแพรรี่นี่ใครกันนะ ทำไมหัวหน้าต้องดูเขินๆด้วย ตอนนี้บ่อบำบัดน้ำเสียของคุณมาเรียมีปัญหานะครับ น้ำที่ปล่อยออกไปไม่ปกตินะครับ ยังมีสารปนเปื้อนอยู่ ยังไงช่วยแก้ไขด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้ผมทำหนังสือแจ้งเตือนมาให้ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ อย่าให้เกินห้าครั้ง ไม่อย่างนั้นโรงงานอาจถูกสั่งปิดได้นะครับ ได้ค่ะได้ แต่หนังสือแจ้งเตือนไม่ต้องเอามาให้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวไว้ให้ลูกแพรรี่ไปเอาที่ออฟฟิศหัวหน้าคุณซันจิก็แล้วกันค่ะ อย่างนั้นก็ได้ครับ งั้นผมกลับก่อนนะครับ โอ๊ย เหนื่อยจังเลยค่ะหัวหน้า พาไปตั้งสี่ที่แน่ แค่สี่ที่เอง ปกติพี่ไปวันละหกเจ็ดที่ นี่เอาเราไปด้วย ต้องคอยสอนนู่นสอนนี่ เลยทำงานได้น้อยเลย นี่ว่าโจเป็นตัวถ่วงเหรอคะ เปล่านี่ คิดไปเองหรือเปล่า งั้นโจไปอาบน้ำนอนดีกว่า เหนื่อยสุดๆ แพรรี่ ไปไหนมา วันนี้หัวหน้าซันจิเขามาตรวจที่โรงงาน เลยไม่ได้เจอกันเลย ไปเที่ยวกับเพื่อนมาค่ะ แล้วยังไงคะ หัวหน้าซันจิจะมาก็ช่างเขาสิคะ พูดอย่างนั้นได้ไง ก็รู้รู้อยู่ว่าหัวหน้าซันจิเขาท่าทางจะชอบลูกนะแพรรี่ แต่หนูไม่ได้ชอบเขานี่คะ ไม่ใช่สเปคหนูเลย ใช้ของก็เฉยๆ ไม่มีรสนิยม แต่อย่าลืม ตอนนี้โรงงานเรามีออเดอร์ใหญ่เข้ามากำลังการผลิตก็เยอะขึ้น บ่อบำบัดน้ำเสียของเราก็บำบัดไม่ทัน อาจมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแน่ๆ แม่อาจถูกปิดโรงงานได้นะลูก แต่ถ้าลูกตีสนิทกับหัวหน้าซันจิ หรือเป็นแฟนกับเขาได้ อย่างน้อยเขาก็อาจจะช่วยเราได้นะ แม่ก็ขยายบ่อเพิ่มสิคะ ถ้าทำอะไรที่มันถูกต้องจะไปกลัวอะไร หนูไม่ได้อยากเป็นแฟนกับหัวหน้าซันจินี่คะ เรื่องขยายบ่อแม่ทำแน่ แต่มันต้องใช้เงินเยอะนะแพรรี่ แม่ต้องส่งสินค้างวดแรกนี้ก่อน แล้วพอได้เงินก้อนแรกมาเราถึงจะทำได้ ช่วยแม่หน่อยเถอะ ตีสนิทกับหัวหน้าซันจิเขาหน่อย คิดซะว่าเพื่ออนาคตของเรานะลูก อยากไปเรียนต่อเมืองนอกไม่ใช่หรอ ถ้าแม่ส่งสินค้างวดแรกนี้ทัน รับรองเราได้งานเพิ่มอีกระยะยาวแน่ๆ แล้วแม่ก็จะส่งหนูไปเรียนต่างประเทศ หนูอยากไปต่างประเทศไม่ใช่หรอ ส่วนหัวหน้าซันจิก็เลิกไปแค่นั้นจบ จริงนะคะแม่ จริงสิ หนูอยากได้อะไรแล้วแม่ไม่เคยให้ไหมล่ะ งั้นแพรรี่จะช่วยแม่เองค่ะ